ค่ะ คลิปวิดีโอนำเสนอรายวิชา IEN 2182 กายวิภาคศาสตร์นะคะ เรื่อง Pharathyroid gland กับ Cardiovascular นะคะ โดยจะเริ่มที่เรื่อง Pharathyroid gland นะคะ ลักษณะของต่อมพาราไทรอยด์นะคะ เป็นต่อมรูปไข่ขนาดเล็กนะคะ ประมาณ3คูณ5มิลลิเมตรจำนวน 2 คู่ น้ำหนักประมาณ 0.05 ถึง 0.3 กรัมค่ะ วางตัวหรือฝังอยู่หลังต่อของ thyroid gland นะคะ ลักษณะทางจุลกายวิภาคศาสตร์ของต่อมพาราไทรอยด์นะคะ เซลล์ที่พบในต่อมพาราไทรอยด์นะคะ ประกอบด้วย chief cell นะคะ หรือ principal cell นะคะ พบได้ส่วนใหญ่นะคะ เป็นเซลล์ขนาดเล็กค่ะ รูปร่างหลายเหลี่ยมค่ะ ทำหน้าที่สร้างพาราไทรอยด์ฮอร์โมนและแคลซิโทซินนะคะ 2 นะคะ oxyphil cell นะคะ พบได้น้อยนะคะ เซลล์ชนิดนี้นะคะ มักอยู่เป็นกลุ่มหรืออยู่เป็นเดี่ยวๆนะคะ มีรูปร่างหลายเหลี่ยมค่ะ ขนาดใหญ่กว่า chief cell นะคะ พบว่าเมื่อมีอายุมากขึ้นนะคะจำนวนของ oxyphil cell นะคะ ก็จะมีจำนวนเพิ่มขึ้นค่ะ หน้าที่ของ Pharathyroid gland นะคะ มีหน้าที่ควบคุมระดับแคลเซียมและฟอสเฟตนะคะในเลือด โดยทำงานร่วมกับแคลซิโทซินนะคะจาก thyroid gland ทำให้ระดับของแคลเซียมและฟอสเฟตในเลือด และปัสสาวะนะคะอยู่ในภาวะปกติค่ะ โดยพาราไทรอยด์ฮอร์โมนนะคะ จะไปเพิ่มระดับแคลเซียมและลดปริมาณฟอสเฟตนะคะ ต่อไปนะคะ หน้าที่ของพาราไทรอยด์ฮอร์โมนนะคะ ในการควบคุมแคลเซียมและฟอสเฟตนะคะ 1 ค่ะ กระตุ้นการทำงานของ osteoclast cell ในกระดูกนะคะทำให้มีการนำแคลเซียมและฟอสเฟตออกจากกระดูกค่ะ 2 นะคะ เพิ่มการดูดซึมของแคลเซียมกลับที่ท่อไตค่ะ 3 นะคะ เพิ่มการดูดซึมแคลเซียมที่ลำไส้เล็กค่ะ 4 นะคะ หยุดการดูดซึมกลับของฟอสเฟตที่ proximal renal tubule นะคะทำให้เกิด phosphaturia นะคะ มีปริมาณฟอสเฟตสูงในปัสสาวะค่ะ 5 นะคะ เพิ่มการดูดซึมของฟอสเฟตที่ลำไส้เล็กค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นความผิดปกติของการหลั่งพาราไทรอยด์นะคะ ภาวะ hyperparathyroidism นะคะ หมายถึงภาวะที่มีการหลั่งพาราไทรอยด์ฮอร์โมนมาก จะส่งผลให้เกิดอาการดังนี้นะคะ 1 นะคะ มีปริมาณของแคลเซียมในเลือดมากเกินไปนะคะ 2 ทำให้กระดูกหักง่าย กล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะ 3 นะคะ มีอาการกดเจ็บที่กระดูก 4 นะคะ สูญเสียการรับรู้สติค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นภาวะ hypoparathyroidism นะคะ หมายถึงภาวะที่มีการหลั่งพาราไทรอยด์น้อยเกินไปนะคะ ส่งผลให้เกิดอาการดังนี้นะคะ คือเกิดภาวะแคลเซียมในเลือดต่ำทำให้เซลล์ประสาททำงานมากเกินไป และส่งผลให้เกิดอาการกล้ามเนื้อหดเกร็งนะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อกระตุกค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเรื่อง cardiovascular นะคะ ระบบหัวใจและหลอดเลือดนะคะ โดยจะทำหน้าที่หลักๆ 3 อย่างนะคะ 1 นะคะ การขนส่งนะคะทำหน้าที่ขนส่งก๊าซและสารอาหารไปยังอวัยวะต่างๆนะคะ เช่น การขนส่งก๊าซในระบบหายใจ ผ่านไปกับเม็ดเลือดแดงนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยโมเลกุลของฮีโมโกลบินนะคะ ที่มีความสามารถในการจับก๊าซออกซิเจนค่ะ 2 นะคะ ควบคุมนะคะ ภายในกระแสเลือดนะคะ ประกอบด้วยฮอร์โมนที่ถูกสร้างจากต่อมไร้ท่อต่างๆนะคะ เพื่อส่งไปยังอวัยวะเป้าหมาย ในการควบคุมสมดุลของร่างกายนะคะ และยังช่วยควบคุมนะคะ สภาวะกรดด่างในร่างกายนะคะ และแรงดันออสโมติก นอกจากนี้นะคะ ยังมีเส้นเลือดอยู่บริเวณผิวของร่างกาย ยังมีส่วนควบคุมของอุณหภูมิด้วยค่ะ 3 นะคะ การป้องกันนะคะ ระบบไหลเวียนเลือดนะคะ จะทำหน้าที่ป้องกันเชื้อโรคและสิ่งแปลกปลอมต่างๆ ที่เข้าสู่ร่างกายนะคะ โดยจะมีเม็ดเลือดขาวที่ทำลายสิ่งแปลกปลอม และมีภูมิต้านทานนะคะ ต่อไปนะคะ เลือดของเรานะคะ มีส่วนประกอบหลักๆ 4 อย่างนะคะ เม็ดเลือดแดงนะคะ มีออกซิเจน สารอาหาร และของเสียค่ะ แล้วก็เม็ดเลือดขาวนะคะ จะต่อสู้กับโรคต่างๆ และปกป้องร่างกายจากการติดเชื้อค่ะ 3 นะคะ เกล็ดเลือดนะคะ รวมตัวกันบริเวณที่ได้รับบาดเจ็บและช่วยในกระบวนการแข็งตัวของเลือดนะคะ ต่อไปพลาสมานะคะ ของเหลวสีฟางนะสีฟางข้าวนะคะ ซึ่งมีส่วนประกอบอื่นลอยเข้าไปค่ะ เลือดนะคะ เมื่อเข้ารับการตรวจเลือดนะคะ จะมีการเก็บเลือดจำนวนเล็กน้อยไว้ในหลอดเลือดเพื่อตรวจนะคะ เมื่อตรวจสอบอย่างใกล้ชิดนะคะ เลือดจะผ่านกระบวนการแยกส่วนประกอบวิธีการทั่วไป วิธีหนึ่งคือการปั่นด้วยความเร็วสูงในเครื่องเหวี่ยงตกตะกอนนะคะ โดยเลือดจะถูกแยกส่วนประกอบนะคะ โดยส่วนที่หนักสุดนะคะ จะอยู่ข้างล่างค่ะ หลอดเลือดนะคะ หลอดเลือดนะคะ จะนำเลียงหรือนำเลือดไปสู่ร่างกายของเรานะคะ เลือดนะคะมีอยู่3ประเภทนะคะ เส้นเลือดดำ เส้นเลือดแดง และเส้นเลือดฝอยนะคะ แต่ละประเภทจะมีขนาดและโครงสร้างที่ต่างกันนะคะ อันดับแรกนะคะ หลอดเลือดแดงนะคะ มีผนังที่หนาที่สุดนะคะ จากทั้งหมด 3 ประเภทนี้นะคะ จึงสามารถทนต่อแรงดันสูงนะคะ ที่เกิดจากหัวใจได้ ต่อไปนะคะจะเป็นเส้นเลือดฝอยนะคะ มีผนังที่บางที่สุดนะคะ เพื่อให้สารอาหารต่างๆ เช่น ออกซิเจน และน้ำตาลผ่านผนังได้ โดยเข้าหรือออกจากเส้นเลือดค่ะ ต่อไปนะคะเส้นเลือดค่ะ มีกล้ามเนื้อน้อยกว่า และยืดหยุ่นน้อยกว่า หลอดเลือดแดงนะคะ เลือดจึงไหลผ่านด้วยแรงดันต่ำ นอกจากนี้นะคะ ยังมีลิ้นหัวใจพิเศษนะคะ ที่ช่วยให้เลือดไหลไปทางเดียวเท่านั้นค่ะ เม็ดเลือดแดงนะคะ เม็ดเลือดแดงนะคะ ประกอบด้วยฮีโมโกลบินนะคะ ซึ่งเป็น complex molecule ที่มีฮีมเป็นส่วนประกอบให้อะตอมของธาตุเหล็กนะคะ จับกับออกซิเจนนะคะ เพื่อส่งไปทั่วร่างกายค่ะ โดยออกซิเจนนะคะจะแพร่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์นะคะของเม็ดเลือดแดงนะคะ ได้อย่างอิสระ นอกจากนี้แล้วฮีโมโกลบินนะคะยังจับกับของเสียที่เป็นคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ บางส่วนกลับมาจากเนื้อเยื่อนะคะ ได้อีกด้วย ในมนุษย์นะคะ พบว่าออกซิเจนน้อยกว่า 2%นะคะ และคาร์บอนไดออกไซด์เกือบทั้งหมดอยู่ในพลาสมานะคะ สารที่ใกล้เคียงอย่างไมโอโกลบินนะคะทำหน้าที่เป็นที่เก็บออกซิเจนในเซลล์กล้ามเนื้อค่ะ เม็ดเลือดขาวนะคะ นิวโทรฟิลนะคะ เป็นเม็ดเลือดขาวที่พบมากที่สุดในจำนวนเม็ดเลือดขาวทั้งหมดนะคะ แต่จะเป็นอีซิโนฟิลนะคะ มีจำนวนทั้งสิ้น 1-4% ของปริมาณเม็ดเลือดขาวทั้งหมดค่ะ ต่อไปนะคะโบโซฟิลนะคะ มีจำนวนน้อยที่สุด คือมีเพียง 0.5 ในจำนวนเม็ดเลือดขาวทั้งหมดค่ะ 4 นะคะ จะเป็นโมโนไซต์นะคะ มีขนาดที่ใหญ่ที่สุดในเม็ดเลือดขาวและมีอยู่ 2-8%ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นลิมโฟไซต์นะคะ เป็นเม็ดเลือดขาวที่มีจำนวนมากรองจากนิวโทรฟิลนะคะ หัวใจนะคะ หัวใจห้องบนขวานะคะ จะรับเลือดที่มีคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปนะคะ เลือดนะคะจะถูกบีบลงไปที่หัวใจห้องล่างขวาและส่งไปยังปอดนะคะ ซึ่งออกซิเจนจะนำเข้ามาแทนที่คาร์บอนไดออกไซด์นะคะ 3นะคะจะเป็นเลือดที่นำออกซิเจนเข้าสู่ปอดจะเข้าสู่หัวใจห้องบนซ้ายนะคะ ต่อไปนะคะ เลือดจะถูกสูบฉีดเข้าไปยังหัวใจห้องล่างซ้ายนะคะ และเริ่มไหลเวียนไปทั่วร่างกายค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ